อู้งูจงอางครับ โอ้
แน่เลย
โหตัว
ทางมาจากโคราช ทีมระยองที่จะเป็น ผู้เชี่ยวชาญด้านจงอางโดยเฉพาะ คราวนี้ก็คือว่าหมายความถ้าเราเห็นตัวเขาเราต้องสามารถที่จะจัดการได้เลย
อ๋อ
ประเด็นเนี้ยมันจะเป็นประเด็นที่ แต่ว่าตอนนี้ก็คือว่าถ้าเกิดว่ายังไม่ถึงเวลาเราก็คิดว่าคงจะมาวางแผนกันก่อน
ได้เดี๋ยวเอาข่าว
สอง คนกลัวมากเดี๋ยวมันมาที่ตีมัน ก็เลยยังไงก็ไม่ออกมาเดินก็มันจะออกมาก่อนแน่นอน คือเขาจะมีแต่ช่วงประมาณ สี่
สี่ห้าทุ่มเขายังวิ่งกันเลยครับ เพราะมันมืดที่มันมืด
ช่วงไหนนะช่วงพี่ต้อง
ตั้ง
ช่วงโค้งตั้งแต่ป้ายใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ มันไม่ไปไหนหรอกมันอยู่แถวนี้เลย ป้ายที่เขาเขียนป้ายบอกมันก็ยาว
อ๋อยาวถึงนู่น
โอ้
ครับผม มานะครับ
มันจะมาตอนประมาณบ่ายสามถึงหกโมงครับมันจะมาออกมา ชูคอ ชูคอขดเป็นเหมือนขดเลขเลขแปดอ่ะแล้วก็ชูคอขึ้นเท่าเอวเนี่ยมาเท่าเอวอ่ะ
อืม อ๋อ
ชูอย่างเดียวนะยังไม่ได้ยังไม่ได้แผ่แม่เบี้ยชูอย่างเดียว
อืม
นี่เราเห็นมานานยังครับเนี่ย
หลายวันแล้วครับตั้งแต่ก่อนลอยกระทงแล้ว
ตั้งแต่ก่อนลอยกระทง
ใช่ครับ
ตัวใหญ่มากไหมครับ
ตาม ใหญ่ประมาณเท่าขาครับยาวประมาณ สี่ถึงห้าเมตรอ่ะ
ห้าเมตร
ครับ
เอ่อพี่พวกพวกปั่นจักรยานหรือว่าคนมาเดินนี่รู้เขารู้สึกกลัวไหมครับ
กลัวครับเพราะว่าถึงตรงตรงตรงที่ติดป้ายเขาก็อ้อมมาฝั่งนี้ก็ไปลงอยู่นู่น
อืม
กลัววันนั้นก็ สองสามวันเนี่ยมันมันมันขึ้นมา ขึ้นมาโชว์ผู้หญิงคนหนึ่งวิ่งชิดชิดซ้ายอ่ะชิดขอบซ้ายอ่ะ
เออ
เกือบช็อกอ่ะ
อ๋อ
มันขึ้นมาชูอ่ะเกือบช็อก
ตั้งแต่เราอยู่ที่นี่มาเราเคยเห็นเหตุการณ์แบบนี้ไหมพี่
ไม่ไม่มีเลยครับมาอยู่นี่เพิ่งเพิ่งมีอ่ะแบบหน้าผมหน้าว่ามันจะหนีน้ำอ่ะ
อ๋อ
น้ำน้ำมันดันขึ้นอ่ะที่เขาก็ปล่อยเอาลงอ่างอ่ะ
อืม
ช่วงเนี้ยงูมันเริ่มออกเยอะแล้ว
อ๋อ พี่ในฐานะเราเป็นชาวบ้านคนหนึ่งเนี่ยเราอยากจะฝากเตือนคนอ่าที่มาเดินหรือว่ามาปั่นจักรยานยังไงบ้างในช่วงนี้ครับ
ก็เวลามาวิ่งมาปั่นจักรยานนะครับ ก็ระมัดระวังด้วยครับ เพราะตอนนี้ก็มีป้ายอยู่ เขียนป้ายไว้ ก็อันตรายครับ จงอาง งูจงอางมันอันตราย มัน ถึงแก่ชีวิตได้ <laughs> จงอางตัวใหญ่นะครับ